ยน สถานที่ที่เราเลือกสำรวจวันนี้คือ ลานน้ำพุหรือสระน้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางสาวอรพันธ์ แซ่หยางค่ะ
นางสาว Woranat💐 จันพูนค่ะ
นางสาวสุรัมภาพนาภูริกุลค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนค่ะ
และสถานที่ที่เราเลือกนั้นก็คือ
ลานน้ำพุ
การสำรวจที่เราเลือก ลานน้ำ ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาดูระบบนิเวศของสระน้ำนะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นก็จะเป็นปลาเลยค่ะ แล้วก็จะมี แมงมุมน้ำเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด และยังจะมีเศษกระทงด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นวันลอยกระทงค่ะ มีเศษใบไม้เยอะแยะมากมาย และน้ำก็ค่อนข้างที่จะเขียวไปหน่อยค่ะ
อุณหภูมิของน้ำนะคะ
อุณหภูมิอากาศวันนี้นะคะ ยี่สิบเก้า องศาค่ะ ความชื้นสัมผัส สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ และสภาพอากาศวันนี้นะคะ มีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ
อุณหภูมิของน้ำนะคะ ก็จะมีเฉลี่ยที่ สิบเอ็ดจุดหก องศาค่ะ แล้วก็มีค่า พี เอช เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ก็มีค่าเป็นกลางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุรภาพนาภูริกุลนะคะ
นางสาว Woranat💐 จันพูนค่ะ
นางสาวอรพันธ์ แซ่หยางค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไม่สิ
ภูริกุลนะคะ
เอาใหม่
กูเลยกูไปเลยกูไปเลย
ไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ